สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ มาครับ กองโจรโอ้โหโผล่มาก็เจอกองโจรเลย โผล่มาก็เจอเลย มานี่ขึ้นไป มานี่ ขึ้นนี่ก่อน โจรทรงดาวนะครับงานนี้ โจรทรงดาว มานี่ เราจะต้องพังไปเลยไหม พังไปเลยงานนี้ แล้วแต่เขาจะ บัญชาการยังไงพังฐานไปแล้ว <laughs> เรากำลังอินกับ การทำสู้รบอยู่ช่วงนี้ <coughs> พังฐานไปก่อน โอเค ขึ้นนี่ เผื่อมีที่เด็ด ทำเป็นบ่วงไว้ก่อน เผื่อมีที่เด็ดที่เด็ด อ้าวลงมาแล้ว เข้ากิน ต่อไหมต่อแน่ๆ ต่อแน่ๆ3 มา 7เอาละครับตั้งต่อแล้ว คู่แข่งตั้งต่อเบียดกิน หนี เบียดกิน หนี เบียดกิน หนี <laughs> ต้องหนีอยู่แล้วครับงานนี้ หนี เข้าฮอต <coughs> แหลกกันไปเลย มานี่ เข้าฮอต ไม่กลัวกินไม่กลัว เข้ากินเลยอ้าวไม่กล้านะครับเขาก็รู้นะครับ เหมือนจะรู้อยู่ด้วยนะครับโอเค โดนแน่นะครับ โดนฆ่าฮอตนะไม่ใช่อะไรหรอกก็คือโดนฆ่าฮอตนั่นแหละครับ จับกินเฉยๆเอ้ากำลังจะจับหมายเลข15แกกดยอมแพ้ก่อน <coughs> มาครับ กระดานที่2ขึ้นนี่ ไป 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 <coughs> แต้มนี้เขาเรียกสามเรียงยกก้อนนะครับ สามตัวเรียงยกก้อน รับมาตรฐาน เอาละครับ ถ้ามาตรฐานออกทรงนี้เราตัดนะครับ เราตัดนะครับ ตัดเล่นเลย ตัดหางเลย ตัดให้ไปกดอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตากดนั่นแหละ ตัดเล่นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ท่านผู้ชมที่เจอมาตรฐาน ตีออกข้างเหมือน หมายจะมายิงสองเราให้ตัดเลยครับ แต่ต้องเป็นสามตัวเรียงยกก้อนนะ ไม่ใช่สามตัวเรียงธรรมดานะครับ <coughs> มานี่ ขึ้นนี่ ทีนี้ถ้าเขาเดิน23 19เราจะต่อ2ไปเข้าฮอต มาดูวิธีการ ถ้าเขาเดิน23มา19นะ รอลุ้นก่อน คู่แข่งจะเดินไหน <coughs> ไม่เดินซะด้วย เอาละเดินประคองจังหวะไปก่อน เอาแล้วยังไม่เดินอีก เอาไงดี เสียบขึ้นไปเลย ยังไม่เดิน เดินไหมเอ่ย ต้องเดินแล้วครับ18 14นั่นแหละครับ เดินออกมา เดินมาก็ต่อทิ้งไว้13มา9เพื่อมาเข้าฮอต13มา9มาไหม ไม่มานะครับท่านผู้ชม ไม่มางั้นก็อดมา เพราะเราจะดักหน้าไว้ก่อน ผมก็งงทำไมแกไม่เดินมา <laughs> น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดซะด้วยนะในการเดิน อ๋อทิ้งล่มทิ้งล่มได้ทิ้งล่มได้อยู่ครับ1มา6 10 14ก็ได้ แล้วทิ้งล่มได้นี่หว่าแกอาจจะมองเห็นแต่ผมยังไม่เห็นนะครับเมื่อกี้นี้เพิ่งมองเห็นเมื่อกี้นี่เอง 1มา6 10 14ทิ้งร่มได้ อ้าวแล้วครับ <coughs> มาครับผม คู่ที่2ขึ้นไป5แต้มขึ้นไป5แต้มขึ้นไป5แต้มขึ้นไป เป็นสามเหลี่ยมยกก้อนขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป งานนี้เราเจอสามเหลี่ยมยกก้อนเอง <laughs> เมื่อกี้เราเป็นสามเหลี่ยมยกก้อนนะ แต่งานนี้เขาเป็นเอง กินไป บวกขึ้นมา ขึ้นมา บุกขึ้นไป ขึ้นนี่ บุกนี่ <coughs> มานี่ ไปนี่ครับ มานี่ ขึ้นไป มานี่ แทรกมา ลงไป เข้ากินสิ หนีเข้าฮอตไหม หนีเข้าฮอตกิน เข้าฮอตไม่ได้นะครับ ที่ผมกล้ากินเพราะว่า เขาเข้าฮอตไม่ได้ เข้าฮอตเสร็จเลย เขาก็ยังไม่เข้า เปิดกิน เขาต้องเข้าละงานนี้ หรือจะ เดิน17 22หน้าไง เพื่อเปลี่ยนสถานะเอาตัวใหม่เข้า ก็เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเข้าฮอตไม่ได้เหมือนเดิม ก็จะต้องเสียกำลังพลไปอีก <laughs> หนึ่งนายเรียบร้อย ไป ไป มาครับ ขึ้นไป ขึ้นนี่ มานี่ อุ้ย โทษที เดินไม่ออก เดินไม่ออกซะแล้ว อ้าว เดินย่อ เดินย่อ ไป เอาละครับ เป็นทรงเดิม เดินย่อ เดินย่อ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นนี่ ไปนี่ มานี่ ทำท่าจะยิงสองหน่อย 15 18 อ้าว เขาต่อตัดหน้าก่อน <coughs> มานี่ ซัดนี่เลย มานี่ เอาละ เข้ากินเราหลบก่อน มานี่ สูสีเกมนี้ ทิ้งร่มเหรอ โอ้โห ทิ้งร่มด้วยครับผม เหลือตัวเดียวที่เดินได้เรา เขาก็จะเข้ากิน ไม่แน่อาจจะเสมอ เสมอไหม มานี่ เข้ากินนี่ เราชนะครับ เห็นแล้ว ป้าบเข้าให้เรียบร้อยครับ เราชนะ ไป ขึ้นไป มานี่ ถอย ไป ไป อ้าว กินสิ <laughs> โอเคครับผม เรียบร้อย